ดีครับพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศพี่น้อง ฝนนะก็เช้าตกไปเมื่อกี้นี้ แต่ว่ามันเริ่มดำไม้แล้วพี่น้องโอเค ทีละ เบิ่งเอาพี่น้องมื้อนี้เบิดมือเลย ตกเบิดมือเบิดเว้นพี่เบิ่งเอาพี่น้องทางพี่ ปุ่นเบิ่งเอาได้อพี่น้อง อ่า อ่าทางใดตกแน่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อ ฟ้ามืดคักเลยพี่น้อง <laughs> สับย่ำคำเอาซื้อ นะ เบิ่งท้องฟ้า โอเคพี่น้องบ่มีหยังหลายพามาเบิ่งบรรยากาศฝนตก เบิ่งเอาพี่น้องตกอีกแล้วมื้อนี้ สี่ห้าเทื่อแล้ว ตกเอ่อแป๊บเดียวก็หยุด แม่ <laughs> บ่แม่นพี่น้องหยุดแป๊บเดียวก็ตกโอ้ออกกำนากำลังเออหยุดแป๊บเดียวแล้วก็ตกมื้อนี้อะสี่ห้าเทื่อแล้วนี่ พิลึกว่าฝน ตกเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าทางใดตกแหน่เนาะพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมเม้นบอกเด้อว่าทางใดฝนตกอ่าหนักแหน่ทางนี้ก็ค่อนข้างคุมื้อเนี่ย โอ้ มื้อนี้เบิดมื้อเลย เบิ่งเอาพี่น้อง